เอาล่ะ วันนี้เนี่ยเราจะไปหาต่อยหน้าคนกันนะ โดยการที่เราใช้นวม นี่เลย เรามีนวมแล้ว ก็ถามว่ามันได้มาจากไหนนะ มันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าแจกอะ แบบว่าเอามีดไล่ฆ่า ห้าสิบ คนมันก็จะได้แล้วนะ กระบองก็เหมือนกันนะครับผม โอเค นวมเนี่ยมันจะต่อยไกลนะครับผม มันก็ต่อยแบบต่อยดีกว่าไอเนี่ยนะครับ กระบองอะก็นวมมันจะระยะสิบนะครับผม ส่วนกระบองเนี่ยจะระยะแปดนะ จากที่เราเคยเอ่อเล่นไปนะ วันนี้เราก็เอามาเล่นเหมือนเดิมนะครับผม ก็หลังจากที่ผมเคยเล่นนวมเนี่ย บอกเลยว่ามันมันก็ต่อยเป็น single shot นะครับผม แต่ว่าแอนิเมชันมันเป็นสองรอบนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบมันจะเหมือนไอกระบองหรือเปล่าที่แบบว่า ถ้าแบบว่าแอนิเมชันแรกเราต่อยไม่โดนเนี่ยแอนิเมชันที่สองเนี่ยมันจะต่อยได้ไหมนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อยหน้ากันนะ ก็ perk ก็เหมือนเดิมนะผม นี่ ตามนี้เลย โอเค เราจะไปเล่นโหมด Hard Point นะ แล้วก็ด่านเดิมนะผม Shipment เพราะว่าเราจะได้เอ่อต่อยกันรัวๆเลยนะ ต่อยกันแบบวุ่นวายเลยทีเดียว เราไปต่อยหน้าเหมือนกัน มาเลยมาเลยนี่ตั้งการ์ดตั้งการ์ดเย็ดเคตั้งการ์ดมาแล้วเราจะไปต่อยหน้ามันกัน มาแล้ว my friend ขอชกหนึ่งที เฮ้ยขอชกเอ้ยหมัดหนึ่งเข้าหน้าเต็มเต็ม เต็มหน้าเต็มตา ขออีกหนึ่งทีเออเอาไว้ โอเค ก็เหมือนเดิมนะผมนี่เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ ถ้าถ้าไอ้นี่นะผม หมัดแรกเนี่ย เราต่อยไม่โดนนะครับ หมัดที่สองจะมี damage นะผม เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราต่อยหมัดแรกโดนหมัดที่สองจะไม่มี damage นะครับผม เห็นนะ อ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวต่อยอย่างงี้ก็ได้ เห็นนะ มันจะโดนแค่รอบเดียวนะผม เนี่ย เนี่ย โอเคก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ เอ้ยมาแล้วมาเอ้ยต่อยหน้าอีกที มาต่อยหน่อยดิเอ้ยหัวแตก ฉันอยากจะต่อยหน้าคุณ ขอต่อยหน่อย มาต่อยดิฮะเอ้ยมาดิ มาต่อยหน่อยดิเอ้ยมาดิ มาต่อยหน่อยว่าไปไปเออมาดิ ต่อยบอท gaming เอ้ยต่อยบอท gaming ไหมอืม ขอต่อยหน่อยเออไว้มุมเดิมเออ เอ้ยเต็มหน้าเออชกหน้าเลยเว้ย สวัสดีเออ เออ สวัสดีจ้าเออ ขอหมัดหนึ่งเออ ขอหมัดเดียวพอเลยเนี่ยหมัดเดียวพอ สวัสดีบอส เอ้ยยิงไรยิงไรเออต่อยหน้าอีกทีขอยับหน่อย ขอยับหน่อยอีกทีโอ้ยเอาไปหมัดซ้าย เปิดของเกียนด้วยสู้บอทไม่ได้แล้ว เอ้ยไม่อีกแล้วเหรอ เปิดของเกียนก่อน สู้บอทไม่ได้ต้องเปิดของเกียน นี่เลย เนี่ยเราต้องเราต้องทำแบบนี้นะต้องทำอย่างเงี้ย วืบ เอ้ยบอทเออ เออ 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 สวัสดีบอท เฮ้ยอยู่ไหนกัน เออ เต็มหน้าเต็มตา เอ้ยบอทพวกเออ เอ้ย เอาชนะแล้ว easy มาแล้วรอบนี้เจอคนเว้ยตั้งการ์ดขึ้นมาเลยคน เฮ้ย เออขอต่อยหน่อยดิไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเออมาดิ เออ เฮ้ยมาดิพวกเฮ้ย โอ้ยโดดเข้ามาหาหมัด เออ
Targets in sight.
โอ้โห
Targets in sight.
โอ้ยโดนหนึ่งหมัด โดนสองหมัด เอาสามหมัดดิเออ โอ้ยเล่นปืนจังเลยพวก อือ โอ้ย ไม่จะเอาปืนไปยิงไอ้พวกที่มันเล่นเล่นปืนเนี่ย โอ้ โอ้ยโทษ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  มาดิมาดิ โอ้โห นี่กูแพ้กระบองตลอดเลยเนี่ย เล่นโหดจังวะ ต่อยขอต่อย โอ้ โอ้ โอ้ยมาเลยหนึ่งมาเตียกูเนี่ยมา โอ้ย ขอต่อยหน้าหน่อย ขอสักหมัด กะไม่ให้เล่นเลยใช่ไหมเนี่ย ขอเล่นหน่อยดิต่อยมาเดียวพอ โถ่เอ้ย โอเคสำหรับนี้ขอพักไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะน่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วก็น่าจะหนุกนานพอสมควรเลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยถ้าหากชอบใจชอบใจก็ลืมกดติดต้องติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเฮ้ยอะไรวะโอเค ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะผมสำหรับใครที่ต้องการโดเนทเนี่ยมีลิงก์อยู่ด้านล่างด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย